วันนี้มาดู จะมาติด ชุดนอนนา แวะมาดูปั๊มแกด้วย ตัวนี้เป็นเคนโต้ 1,500 วัตต์ครับ แทงอ้วนตัวนี้ตัวยาวครับตัวนี้ รอบมอเตอร์ไม่ต่ำแต่ว่าใบพัดเยอะครับตัวนี้ แดดไม่มีนะครับ น้ำก็ยังไหล น้ำก็ยังไหลอยู่ นี่เป็น กระแส เป็นกำลังวัตต์แค่230 กว่าวัตต์เอง เป็นโวลต์รอบมอเตอร์ที่ 1,500 รอบครับ แอมป์ 1.5 แอมป์ถือว่า น้อยมาก น้ำแถวนี้ดีมากครับ ตอนนี้หย่อนลึกแค่7ท่อนครับตัวนี้ ปั๊ม 1,500 2แรง ใช้แผง โมโน 440 วัตต์ โมโน 440 วัตต์ 3 แผง มี 400 วัตต์ 1 แผงครับ เพราะตอนนั้น แผงหมด แผงอีกตัวหนึ่งเป็นของ LV Top Sun แล้วก็พวกนี้ 440 เป็นของ BQ พี่แกทำ ปลูกข้าวโพดนะครับ แสดงว่าน้ำนี้ดีครับ น้ำแถวนี้ถือว่าโอเค น้ำก็จะไหลประมาณนี้ครับ มันก็ไม่มีแดดเลย ไม่มีแดดไหลขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วของแก ไม่มีอะไรเลย <laughs> แดดแทบไม่มีเลย มีแต่ฟ้าสลัว นี่เป็นตัวนี้13 คิวครับตัวนี้ได้น้ำลึกหน่อย 1,053 คิว เคนโตแนะนำนะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าไหลดี เสิร์ชกันฟ้า เบเกอร์ DC ก็ทั่วไปครับติดตั้ง ชุดนี้อยู่ที่ 38,000 ครับ 38,000 39,000 ประมาณนี้แถมสปอตไลท์ 1 ตัว เสื้ออีก 1 ตัวครับ ขอบคุณครับ ร้านธนวัฒน์การไฟ